นี่เราเอาคนนี้ก่อนดิ แล้วก็
นี่อะไรวะ Facebook Live
สวัสดีครับคุณเจมส์จิ
สวัสดีครับคุณเจมมา
เฮ้ยเขาหนีไปแล้วอ่ะ คุณมากกี้คุณไปไหนอ่ะ ตอนนี้เรากำลังไลฟ์ Facebook สดอยู่ครับผม
ครับผมคุณเจมมา
47 ปีช่อง3อวยพรให้นิดหนึ่งครับ
47 ปีไม่ใช่44ครับ
47 ครับผม
47 สุขสันต์วันเกิดช่อง3นะครับผม น้องๆครับอวยพรสุขสันต์วันเกิดช่อง3หน่อยครับ
ถ้าเหมือนรัสเซียมากเลยครับ
ก็
ชื่ออะไรนะครับ
จีน่าครับผม
ชื่อจีน่าค่ะ
เฮ้ยรู้ได้ไงครับ
อ้าวรู้ไง นั่งคุยกับเขาอยู่ อันนี้น้องน้องอะไรอันนี้น้องแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะลิชชี่ค่ะ
ครับผม 17 ปีช่อง3อยากจะบอกอะไรหน่อยไหมครับผม
บอกอะไรแฟนๆหน่อยเนาะ
ก็ ขอให้
แฟนๆถูกหวย
แฟนๆไม่ใช่ค่ะ ขอให้แฟนๆทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ติดตามผลงานของทางช่อง3เราไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
พิชชี่
ครับชื่ออะไรครับ
ค่ะมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนร่ำรวยค่ะ แล้วก็ดูช่อง3กันเยอะๆนะคะ
อะไรอ่ะ พูดครับ
ขอให้ทุกคนติดตามผลงานของพี่เจมส์จีด้วยนะครับ ตอนนี้วงคง on air อยู่ครับผม
ขอบพระคุณมากครับผม
ขอบคุณนะครับ ขอให้โชคดีนะครับผม
โชคดีครับโชคดีครับเรามาคุยกับอาแม่ครับ คนนี้ถือว่าเป็นตำนานของช่อง3ครับ อีกขั้นหนึ่งก็จะกลายเป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้ว
ให้ตีให้ตี
เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน47 ปีช่อง3ครับ
กลับเข้ามาแบบเก๋ๆ สวัสดีท่านผู้ชมสิคะ
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
นี่แล้วนี่เป็นไร เป็นอะไรบอก
ไม่อยากจะพูดเลยวันนี้
ทำไมอ่ะ
มัน Facebook Live อยู่ไงก็เลยไม่อยากพูด
พูดแล้ว
พูดได้ เราต้องเป็นตัวของตัวเอง
ไม่เป็นไร มันเป็นตัวของตัวเองมากเกินไป
มันจะไม่ดี
47 ปีช่อง3ว่าไงบ้างครับ
ดีใจค่ะดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง มาตลอด 47 ปี ยังไม่ถึง
ใจเย็น
อันนี้เขาปีที่ 45 แล้ว
อายุแม่หรือเปล่า
คือตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยู่ตั้งแต่อยู่ช่อง3มา 2-3 ปีเนี่ย ก็รู้สึกว่า
ไม่น่าพูดคำนี้ครับ
มีอะไรที่จริงบ้างเกี่ยวกับแมทภีรนีย์
<laughs> ทุกอย่างปลอมหมด มาสนุกสนานกันตอนเช้านะคะทุกคนวันนี้นะคะครบรอบ 47 ปีช่อง 3 พวกเรานะคะ ก็มาร่วมอวยพรวันเกิด Happy Birthday ช่อง 3 ค่ะ
ค่ะ ก็47 ปีแล้วก็ขอให้มีปีต่อๆไป แล้วก็อยู่คู่คนไทยไปนานๆเลยนะ นี่ใครที่ดู Facebook Live ก็อย่าลืมติดตามข่าวสารของทางช่อง 3 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นละคร ข่าว โชว์ไรตี้ อะไรก็แล้วแต่
เจมาช่วยหน่อยดิ ช่วยหน่อยดิ สลับหน้าที่ครับ ไปผู้ชายเลยครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมพอเจมส์จีไม่สัมภาษณ์ผู้ชายเขาก็ยืนโยนหน้าที่มาให้ผมครับ เชิญหน่อยครับผมทางนี้ สวัสดีครับทุกคนพี่บอลเขาจะ Facebook Live ครับผมอ้าว สวัสดีครับผมอวยพรวันเกิดช่องหน่อยครับ47 ปีครับผม
ครับเชิญครับพี่แจ๊ค
พี่นั่นแหละครับ คนแรกเลย
ทุกคนดีกว่าครับ
พี่ก๊อตสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ ครับ ก็ ช่อง3นะครับ อยู่มานานขนาดนี้แล้ว ทุกคนวันนี้ก็พร้อมที่จะ อวยพรให้ช่องตัวเองครับ ก็คืออยากจะให้ช่องพร้อมกันดีกว่า ร้องเพลงนะครับ โดยเจมมา
คุณเนี่ยร้องก่อน
Happy birthday to you
Happy
Happy birthday เปลี่ยนเร็วเหลือเกิน
เปลี่ยนคีย์เลย
ไม่เอาแล้วโดนลิขสิทธิ์
เราบอกว่าเรายังมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆช่อง3บ้างครับผมพี่ก๊อตหน่อยครับฝากละครคมแฝกพี่ อย่างนี้เลย
ครับผมก็ ขอบคุณแฟนคลับช่อง3ทุกคนมากนะครับ ที่ยังติดตามพวกเราอยู่นะครับ แล้วก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดของช่อง พวกเราก็มาแสดงความยินดีอ่ะพี่วุฒิบอกอะไรหน่อยเร็ว
ครับผมก็คมแฝกของพี่ก๊อตนะครับ ก็จะได้เห็นซิกแพคของพี่ก๊อตแน่ๆนะครับ 12 ลูก เดี๋ยวไปดูกันครับว่า 12 ลูกได้ยังไง
ไอ้12 ลูกนี่มันรวมอะไรเปล่า
ครับพูดถึงแฝกต้องบอกคนนี้ครับคุณบอลครับผมคุณอวยพรวันเกิดช่องหน่อยครับ47 ปีครับผม
อย่าโยนครับ
เจมส์ก่อนครับเจมส์ก่อน
ผมพูดไปแล้ว
โอเคก็ขอให้ ผลิตรายการผลิตละครผลิต สิ่งที่น่าสนใจให้กับคนดูเยอะๆนะครับ ขอให้แฟนๆติดตามช่อง3เยอะๆนะครับ
ครับผม
จบแบบมีสาระ
รายต่อไปครับผม พี่เชษครับครับผมสักหน่อยครับพี่
ครับก็
คืนคุณ มาด้วยครับ
โอเคอ่ะครับผม
การครับพี่เชษก่อนเลยพี่อวยพรวันเกิดช่องทั้งคู่เลยครับผมไม่ต้อง
ครับก็ขอให้ช่อง3อยู่คู่กับคนไทยตลอดไปครับ อาโบ
แค่นี้เองครับ
พูดไง
ฝากละครหน่อยฝากละครหน่อย
ก็ฝากละครด้วยนะครับไข่มุกมังกรไฟแล้วก็บ่งมาจะถอนครับผมก็
คือเราเป็นมังกรในเรื่อง
เป็นไข่มุกเป็นไข่ฮะ ก็ ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ติดตามช่อง3แล้วก็ ให้กำลังใจช่อง3มาตลอดนะครับแล้วก็ปีนี้ครบรอบ47 ปีนะฮะก็ ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงครับผม
คุณมาสู่ก่อนครับเดี๋ยวคนนี้สุดท้ายครับผม
ไปแล้วครับพี่เจมส์ครับ
ฝากป้องกันมาสู่ครับเชิญครับผมครับ
ก็ สุขสันต์วันเกิดช่อง3นะครับผมขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับก็ช่อง3จะผลิตรายการดีๆแล้วก็ละครดีๆออกมา
ละคร
ตลอดทั้งปีครับผม
นะคืนชีวิตอย่างนี้เลยครับเรตติ้งอย่างนี้เลย
ครับผมครับผมก็ต้องติดตามละครของทุกๆคนกันด้วยนะครับผม
ครับผม พี่แชมป์ครับพี่แชมป์พระเอกครับพระเอก
ขอให้
คุณได้แชมป์มาครับ
ครับ
นะครับสักหน่อยครับ
ขอให้แฟนๆช่อง3ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับผมขอให้ช่อง3อยู่กับเราแบบนี้ตลอดไปนะครับขอให้เรตติ้งสูงๆสปอนเซอร์เยอะครับผม
ขอบคุณมากครับน้องนนท์ครับฝากละคร ฝากอะไรถึงแฟนช่อง3หน่อยครับ
ก็ช่อง3เนี่ยก็เป็นบ้านที่อบอุ่นของพวกเราเนาะพี่เนาะก็ขอให้ช่อง3เนี่ยอยู่คู่กับเราเป็นนานๆแล้วก็ผลิตรายการที่มีคุณภาพให้คนดูมีความสุขตลอดไปครับผม
ฝากละครเรื่องอาคมด้วยเราเล่นด้วยกัน
ครับผม แล้วก็อาคมเร็วๆนี้ครับพี่น้องคิมแดนครับผม
ใช่พี่
นะครับ
รอเล่นครับรอเล่น
พี่น้องครับ
นะครับเดี๋ยวขอบคุณมากครับวันนี้ครับเป็นพี่ผมเจอมาตั้งแต่วันแรกที่การเข้าช่องนะครับพี่
สวัสดีครับผม
น้องเป็นไงบ้างครับพี่
สวัสดีครับพี่เจมส์
สบายดีไม่พี่ผม
นะครับผม ก็
เห็นไหมเนี่ย
มี <laughs> ครับผมคือนี่ต้องการอะไรครับ
อวยพรวันเกิดคิดถึงไม่เจอกันนาน
อ๋อ ครับผมก็
ผมว่า
คิดถึงครับผมเจมส์สวัสดีครับ
อวยพรให้แฟนๆหน่อยครับ
ก็ดีใจครับผมก็ที่ อวยพรวันเกิดช่อง3ครับผมก็ดีใจครับที่ครบรอบนะครับผมกี่ปีนะฮะ
ได้สิครับได้สิครับ 47 ปี
47 ปีช่อง3ครับผม <laughs> ทำไมต้องกระซิบด้วยครับ
เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าคุณไม่รู้สคริปต์
อ๋อครับผมก็ ยินดีครับผมกับทางช่อง3ครับผมแล้วก็อยากขอบคุณทางแฟนๆครับผมที่ติดตามพวกเรามาตลอดนะครับผมแล้วก็อยากจะให้ ติดตามอย่างนี้ไปตลอด แล้วก็อยากจะ อะไรดีอ่ะ
มาดูคอนเสิร์ตไหม
ใช่มีคอนเสิร์ตนี่ใช่เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตของทางช่อง3ครับผมวันที่29นะครับก็อยากให้
ทุกคนมาหมดเลย
ทุกคนมาดูกันครับผมแล้วก็มีผมด้วยผมก็ขึ้นไปแสดงด้วยครับผมแล้วก็มี
ครับผมก็ ขึ้นด้วยเหมือนกันครับคอนเสิร์ตครับก็ดีใจครับที่ช่อง3ครบรอบ 47 ปีแล้วครับก็ขอให้อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆนะครับมีผลงานดีๆแฟนๆก็อยู่คู่กับเราไปนานๆครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับผม
คุณเจมส์ครับ
ครับพี่
ไปที่พี่ป๊อกเลยผม
ใช่ผมคนนี้คนสุดท้ายเพราะว่าอาวุโสครับผม
ครับ
แล้วคนนี้ครับมาคู่เลยครับสองคน
อันนี้ไม่ได้ดูอาวุโสนะ
มา แล้วนะครับเราก็มาถึงสองคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับ
ผมอวยพรไปแล้ว
แต่คุณ
ตอนนี้หน้าที่ทั้งหมดเป็นของอ้วนแล้ว
อ้วนอย่างเดียว
ผมไม่เกี่ยวแล้ว
คุณอยู่มากี่ปีครับผม
12ครับ
12 ปีคุณต้องบอกผมว่าคุณอยู่มาตั้งแต่วันแรกเลย
ฮะ
วันแรกของคุณไง
อ๋อ ไปวันละโถ
ทุกคนก็ต้องอยู่ตั้งแต่วันแรกของตัวเอง
มันยังเช้าอยู่นะเจมส์พี่บางทีพี่ก็รับไม่ค่อยได้พวกนี้
โอ้พี่ 8:30 เขาถ่ายละครกันแล้วเดี๋ยวนี้คุณอ้วนครับอวยพรหน่อยครับผม
ครับ ครับก็ในฐานะเด็กใหม่ของช่อง3นะครับก็ขอให้ช่อง3นะครับ อยู่กับเราไปตลอดไปเลยแล้วก็ อยู่ไปผมก็จะอยู่กับช่อง3ไปตลอดเลยครับผม
ครับ
ครับ
ฝากละครเรื่องของพวกเราสามคน
ครับผม
ใช่มีสายทาน
หัวใจมีสายทานหัวใจด้วยครับผมก็ฝากติดตามละครของช่อง3ทุกเรื่องเลยครับครับพี่ป๊อกปิดรายการครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ปิดรายการไง
โอเคนะครับตามนั้นแหละครับคุณบอก ก็ ปิดจริงๆใช่ไหมอันนี้ครับปิดจริงๆก็
บอกว่าเดี๋ยว9 โมงเดี๋ยวมาชมไลฟ์สด
เอาละครับ9 โมงเดี๋ยวเราจะมีงานเลี้ยงนี้เป็นงานของทาง ฝั่งข่าวนะครับก็เป็นงานที่เราจะต้อนรับแขกผู้มีเกียรติหลายๆท่านนะครับก็อย่าลืมมาดูตอน9 โมงนะครับเป็นการไลฟ์สดนะครับแค่นี้ก็เป็นช่วงเบื้องหลังก่อนนะครับ เดือนนี้และเดือนหน้าเป็นเดือนที่ช่อง3มีอะไรจะให้คุณผู้ชมเยอะมากๆนะเพราะว่าเป็นเดือนแห่งวันเกิดของเรานะครับเราก็อยากจะมอบแต่สิ่งดีๆและมอบเซอร์ไพรส์มอบของขวัญให้กับผู้คนทุกคนมอบของขวัญให้กับเรามาตลอดเราก็อยากจะมอบของขวัญให้ทุกคนเช่นกันนะครับอย่าลืมนะครับคอนเสิร์ต47 ปีช่อง3 Love is in the air ด้วยนะครับ9 โมงเจอกัน